สวัสดีครับ กลับมาเจออันปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้อันก็มีตัวรถกระบะตอนเดียวอีกคันหนึ่งครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่ วันนี้อันคัดให้แบบแจ่มๆเลยนะ ถ้าเกิดใครชอบใครถูกใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ แต่สำหรับภายในเดือนพฤศจิกายนนี้อันมีโปรโมชั่นสำหรับตัวรถกระบะตอนเดียวให้กับพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยแล้วก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนการอัปเดตหรือว่าตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับจากร้านรถยนต์มือ 2 ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับตรงนี้อันต้องขอขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลย เรามาเริ่มรับชมรถกันดีกว่าครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยอันพาเจ้า Toyota Hilux Revo 2.4J ไฟฟ้าโรงงานนะครับรถปี 2020 นะฮะเป็นตัวโฉมสุดท้ายก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็นตัว Entry นะครับเราสามารถพูดแบบนี้ได้เลยเพราะนี่คือสุดท้ายท้ายแล้วจริงๆนะครับ สำหรับตัวรถเนี่ยเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะฮะต้องบอกเลยว่าสภาพใหม่กริบ ไม่มีตำหนิไม่มีลงไม่มีรอยสีบางเดิมโรงงานแห้งๆเลยฮะคันนี้เนี่ยคุ้มด้วย และที่สำคัญคือมันเป็นตัวเกียร์ออโต้ครับพี่ๆครับหัวเดี่ยวออโต้ไม่ได้เจอกันบ่อยๆนะช่วงยุคปัจจุบันนะตอนนี้ ถ้าเกิดมีเยอะ ถ้าเกิดมีหลากหลาย ถ้าเกิดมีอีกหลายคันอันคงมาเอามาให้ดูตั้งหลายคันแล้วถูกต้องไหมครับ แต่ว่าคันนี้มีแค่คันเดียวในร้านปฏิพัทธ์ของเราจริงๆนะครับ ส่วนของตัวด้านหน้าก็จะเป็นตัวหน้า A1 นะฮะแต่ว่าคันนี้เนี่ยคือเราตอนแรกมันจะเป็นตัวหน้าดำกันชนด้านล่างตรงนี้นะฮะตอนแรกมันจะเป็นตัวหน้าดำแต่คราวนี้เนี่ยอันได้มีการปรับเปลี่ยนเอาตัวกันชนหน้าของที่เป็นแคปเอามาใส่ให้แทนนะครับคือมันใส่ได้ตรงบล็อกเลยนะไม่ได้ตัดต่อผิดกฎหมายหรือว่าดัดแปลงอะไรพวกนี้นะครับอันนี้คือใส่ได้ตรงบล็อกมันเลยนะฮะไฟหน้าก็จะเป็นตัวหลอดฮาโลเจนนะครับตัดหมอกยังไม่มีใส่เพิ่มเติมได้บางคนจำเป็นบางคนไม่จำเป็นตรงนี้ถ้าเกิดอยากได้ยังไงเดี๋ยวเราก็ค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันต่อดีกว่าครับ สำหรับตัวเครื่อง 2.4 ลิตรนะฮะอย่างที่แหนมบอกนะฮะว่ามันเป็นตัวที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับถ้าเกิดกำลังสูงสุดเท่ากัน 150 แรงม้านะครับแต่สำหรับตัวแรงบิดไม่เท่ากัน ถ้าเกิดเป็นตัวเกียร์ธรรมดาเนี่ยแรงบิดมันอยู่ที่ 343 นิวตันเมตร แต่ถ้าเกิดเป็นหัวเดี่ยวออโต้เป็นออโต้แบบ 6 สปีดแล้ว ตรงนี้แรงบิดมันอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรนะครับตัวเครื่องเดิมครับไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะฮะแห้งๆเลยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยก่อนออกจากร้านอันก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อ แล้วก็คลีนนิ่งให้กับคุณลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับก่อนส่งมอบถึงมือคุณลูกค้า ในเรื่องของตัวระบบหรือว่าออปชันเนี่ยรีโวถือว่าทำมาได้ดีนะครับจริงๆตัวรุ่นนี้เนี่ยตอนเปิดตัวใหม่ๆเนี่ยอันได้มีการไปดูในเรื่องตัวโบชัวนะอันทันนะฮะตอนเปิดตัวเนี่ยอันทันนะครับมันจะ มีอยู่หนึ่งข้อความนะฮะแต่ไม่รู้ว่าพี่ๆเคยเห็นกันหรือเปล่านะฮะมันเป็นตัวรถกระบะอีกรุ่นหนึ่งที่หลายๆคนสามารถเข้าถึงได้ง่ายในเรื่องของตัวราคาในเรื่องของตัวเรทผ่อนในเรื่องของตัวยอดจัดนะครับแล้วก็ตัวรถที่มันเป็นตัวแบรนด์ตลาดแบบนี้เนี่ยเราซื้อไปใช้งาน5ปี6ปีเราเบื่อแล้วเราอยาก turn เราอยากขายคืนราคายังไม่ขาดทุนเลยด้วยซ้ำเพราะว่าในเรื่องของตัวศูนย์บริการที่มันเยอะแล้วก็อะไหล่ที่สามารถมีการปรับเปลี่ยนที่ง่าย service ในศูนย์ก็ได้ service นอกศูนย์ก็ได้นะครับ สวยๆเนียนๆเลยนะฮะคันนี้เนียนมากสวยมากจริงใหม่ครับรถสภาพใหม่เลยทีเดียวนะครับเรามาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่าครับ สำหรับในส่วนของตัวด้านข้างนะฮะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวล้อกระทะธรรมดานะฮะแล้วก็ยาง Bridgestone นะครับสีด้านข้างตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนออกจากร้านเนี่ยก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวตัวรถให้กับพี่ๆใหม่อีกหนึ่งรอบนะฮะ cleaning ให้ใหม่ทั้งหมดนะครับทั้งภายในแล้วก็ภายนอกด้วยไฟเลี้ยวก็จะอยู่ตรงแก้มข้างนะครับโลโก้เบ้ารองมือเป็นแบบโครเมียมนะฮะแล้วก็คิ้วกันศาสตร์มีให้คันนี้ใส่ตู้ให้แล้วเรียบร้อยนะฮะความสูงจะอยู่ที่2เมตร10แล้วก็จดทะเบียนลงเล่มให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับตู้ทึบเนี่ยเราจะมีขนาดความสูงให้เลือก3ระดับนะฮะ1เมตร80เซน2เมตรนะครับแล้วก็2เมตร10เซนก็คือตัว standard ปกติที่เขาใส่กันตามทั่วไปเลยนะฮะแต่ตรงนี้มันมีหลายความแต่ตรงนี้มันมีระดับให้เลือกมากอีก2อย่างตรงนี้แล้วแต่ความชอบแล้วแต่ความต้องการกำหนดมาเดี๋ยวที่เหลืออันเนรมิตให้มันเป็นจริงเองแค่นั้นนะครับส่วนตัวล้อหลังก็เช่นเดียวกันนะฮะเดี๋ยวตรงนี้อาจจะใส่เป็นตัวกระทะผ่าให้นะแล้วก็ยางมิชลิน XCD ถ้าเกิดบางท่านบรรทุกเยอะหรือว่าขนเยอะเดี๋ยวเสริมแหนบให้แหนบเดิมโรงงานมันจะฝั่งละ5แผ่นนะครับเดี๋ยวนี้อันเสริมแหนบให้ได้อยู่แล้วแหละถ้าเกิดฝั่งละ5เราเสริมไปอีก2ก็จะเป็นฝั่งละ7นะครับตรงนี้ก็ถือว่าสบายๆแล้ว3ตันต้นๆ2ตัน9 2ตัน8เนี่ยเอาอยู่และเป็นออโต้ด้วยแรงบิดสูงด้วยนะครับเราดูด้านท้ายกันต่อครับ สำหรับในส่วนของตัวฝาท้ายนะฮะฝาท้ายเดิมนะฮะ รถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติแล้วก็ไฟเบรกดวงที่3นี้ก็จะเป็นแบบ LED นะครับกันชนท้ายมีให้ด้านหลังก็จะมีเป็นตัวฟิล์มกันรอยเส้นกันสะท้อนแสงไฟเลี้ยวไฟเบรกด้านบนใหม่ๆเอี่ยมๆเลยฮะคันนี้ใหม่ทั้งหมดเว้นแต่รถอย่างเดียวที่เป็นมือ2ที่เหลืออันเบิกให้ใหม่ทั้งหมดนะครับสวยๆอีกคันหนึ่งนะฮะรถพร้อมใช้งานนะครับนี่คือในส่วนของตัว body ด้านนอกนะฮะเราเข้าไปดูด้านในกันต่อครับ สำหรับในส่วนของตัวด้านในนะฮะตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีเป็นตัว Airbag นะครับหรือว่าถุงลมนิรภัย ให้ครบทุกจุดนะฮะตรงนี้มันไม่ใช่แค่คู่หน้านะครับมันเป็น3ใบนะเพราะมันจะอยู่ตรงหัวเข่าคนขับตรงนี้อีกใบหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวเครื่องเล่นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบ CD Video MP3 นะฮะ Connect หรือว่าเชื่อมต่อกับบลูทูธได้ AUX USB นะครับแล้วก็ตัวแอร์ก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิมนะฮะแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับแล้วก็ที่วางแก้วน้ำ2ใบนะฮะสำหรับตัวเกียร์ครับจะเป็นเกียร์ออโต้แบบ6 speed นะฮะสามารถ change เล่นแบบ manual ได้นะครับอันนี้ถือว่าดีเลยนะแต่ถ้าเกิดเป็นตัวเกียร์ออโต้แบบนี้บางคนอาจจะไม่ถนัดหรือว่าอาจจะไม่คุ้นชินนะฮะใส่เป็นพวกแบบกล้องมองลงมองหลังอะไรพวกนี้เนี่ยก็สบายๆเลยนะครับ อ่านว่ามันหายากนะแล้วก็ในเรื่องของตัวราคาค่อนข้างเยอะสูงเลยทีเดียวถ้าเกิดออกห้างป้ายแดงตัวโฉมนี้นะและก็สิ่งที่มันแตกต่างอีกอย่างก็คือในเรื่องของตัวเบาะนะครับถ้าเกิดเป็นตัวเกียร์ธรรมดาเนี่ยมันจะเป็น60ต่อ40อันนี้อาจจะบอกให้แบบละเอียดนิดนึงนะครับถ้าเกิดเป็นตัวเกียร์ธรรมดานะฮะไม่ว่าจะเป็น5 speed หรือว่า6 speed มันจะเป็นแบบ60ต่อ40แต่ถ้าเกิดเป็นออโต้มันจะเป็นแบบ50ต่อ50 2.4 ถ้าเกิดจะเป็น50ต่อ50จะมี2แบบอย่างแรกก็คือที่เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้2ก็คือเป็นตัว4ขอหรือว่าช่วงล้อสั้นมันจะเป็นแบบ50ต่อ50แบบนี้นะครับอันนี้คือจุดสังเกตอันนี้คือความแตกต่างนะครับแล้วก็จะมีเป็นตัวที่พักแขนตรงกลางมาให้นะครับสำหรับกุญแจครับก็จะเป็นตัวรีโมทกระจกจะเป็นแบบปรับไฟฟ้ามีตัว central lock นะฮะแล้วก็จะออโต้ช่องฝั่งคนขับอย่างเดียวนะครับนี่คือในส่วนของตัวภายในสำหรับตัวหัวเดี่ยว ออโต้คันนี้ส่วนสำหรับตัวเลขไมล์คันนี้ 19,710 กิโล ไมล์แท้เช็คศูนย์ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีแสดงตำแหน่งของตัวเกียร์ไว้ที่ตัวเรือนไมล์ครบจบไม่มีตำหนิ รถพร้อมใช้งานรอพี่ๆแล้วครับรถพร้อมแล้วพี่ๆล่ะพร้อมกันหรือยังชอบถูกใจไม่ใช่เรื่องยากโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยจะซื้อสดจัดไฟแนนซ์ก็ตามนั้นไปเลยนะครับเดี๋ยวเราไปสุกกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสำคัญนี้กันอีกทีหนึ่งไปครับ โอเคครับเรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะในส่วนของตัวหัวเดี่ยวออโต้นะครับก็อันพามารับชมกันที่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับจริงๆรีโว่เนี่ยเราจะได้เห็นกันที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้เนี่ยกันค่อนข้างที่จะบ่อยมากนะครับเพราะนั้นตรงนี้อันเลือกสรรจัดให้ครบนะฮะตามความชอบตามการใช้งานทุกอย่างสามารถทำให้จบภายในร้านเดียวได้นะครับคราวนี้มาในส่วนของตัวราคากันบ้างครับสำหรับคันนี้รถปี 2020 ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ 529,000 บาท อันย้ำนะครับว่า 529,000 บาท มันเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะที่รถที่ใช้งานในเชิงพาณิชย์และขับสบายนะครับอันชอบนะมันแปลกดีมันเป็นอะไรที่แปลกดีมากๆนะครับเพราะว่าหัวเดี่ยวออโต้เราไม่ได้พบเจอกันบ่อยๆและที่สำคัญที่สุดที่มันเซอร์ไพรส์นะอันนี้คือในความคิดส่วนตัวของอันนะครับนั่นคือในเรื่องของตัวสีที่มันวิ่งกับ หลายๆบริษัทหลายๆกับซับอะไรพวกนี้สบายๆเลยเราไม่ต้องมากังวลในเรื่องของตัวทรงตัวสีอะไรพวกนี้แล้วมันเป็นตัวรถปีใหม่ด้วย เพราะนั้นคุ้มอยู่แล้วฮะในเรื่องของตัวการใช้งานและจบและก็ครบภายในร้านปฏิพัทธ์ออโต้ที่นี่ที่เดียวแน่นอนนะครับคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีนะฮะคันนี้ใช้เงินออกรถ 6,000 บาท แต่ถ้าเกิดไม่มีเครดิตดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 6,000 บาทเช่นเดียวกันนะครับคราวนี้มาอย่างนี้ครับในส่วนของเดือน 11 นี้หรือว่าพฤศจิกายนนี้ถ้าเกิดใครออกรถภายในเดือนนี้ผ่อนอีกทีปีหน้า หรือถ้าเกิดพูดแบบง่ายๆเลยนะขับฟรี 90 วันครับ 3 เดือนเต็มๆที่คุณลูกค้าไม่ต้องเสียในเรื่องของตัวยอดผ่อนเพราะนั้นไม่ว่าจะมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตก็แล้วแต่ตรงนี้คุ้มอยู่แล้วแน่นอนนะครับในส่วนของตัวคลิปนี้ถ้าเกิดถูกใจหรือว่าชอบเบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ID Line แอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้อ่านก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจกับพวกเรากดไลค์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนมารีวิวแล้วก็มาแนะนำให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันอีกนั้นเดี๋ยวรอติดตามดูกันได้เลยคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ